แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดารากสิบบ่โหดปาดโทคือคักแท้น้อยสมบ่อยากอายตอนเว่านำผู้สาวสมบ่อยากอายตอนเว่านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงสิเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวลอคงสิเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวลอโอ้พ่อคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ ละนาย โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ ละนา
เอวพร้อมเอวพร้อม
สวัสดีครับผมเก่งเกษตรซิ่งนะครับฮะวันนี้ก็ได้มากราบพี่ผู้ใหญ่สมพงษ์นะครับ แต่เรามาเจอกันที่จังหวัดตากนะครับผมเราก็อุ้มผางสูงไปนิดนึง <laughs> เลยกราบขออนุญาตให้พี่ผู้ใหญ่นะครับ ท่านลงมารับสินค้านะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นยกล่องนะครับ ขนาดโครง3 นิ้วครึ่งนะครับผมแบบว่าใบ26ใหญ่ๆนะครับ ใบบัว32211ลูกปืนใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าข้างบนนั้นน่ะเป็นพื้นที่ที่เป็นเขาแล้วก็มีหินมากมายนะครับ ท่านผู้ใหญ่สั่งสินค้าแต่ละทีไม่เคยสั่งตัวเล็กครับ สั่งแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ผมเรียกว่าตัวไหนสุดๆของเครื่องมือการเกษตรผู้ใหญ่สั่งอย่างเดียวเลยนะครับ ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีนะครับ พื้นที่กว้างนะอุ้มผางท่านดูแลนะฮะเกือบทั้งหมดเลยนะฮะ ลูกไร่แล้วก็ลูกค้าเยอะมากมายนะครับผม ครับวันนี้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ผู้ใหญ่นะครับ ผมอย่างสูงนะครับ <laughs> ครับที่ท่านเมตตานี่หล่อๆคนนี้เลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ไปอุ้มผางนะฮะมีอะไรก็ไปติดต่อพี่ผู้ใหญ่นะครับ ยินดีดูแลทุกอย่างนะครับ พื้นที่ของท่านนะ ครับผมเก่งเกษตรซิ่งนะครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบอนุญาตนะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ทุกท่านนะครับ มีอะไรให้รับใช้ก็เรียนเชิญนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับ YouTube ผมด้วยนะครับ ผมกราบขอบคุณอย่างสูง ครับวันนี้ผมเก่งเกษตรซิ่ง และท่านผู้ใหญ่สมพงษ์ที่เคารพนะครับ แล้วก็ลูกชายนะครับ คนหล่อแล้วก็น้องๆก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้ครับ โอกาสหน้านะครับ เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
ก็บรรยากาศแห่งการได้เราเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปาน เลิศรสบลันดีน้ำแข็งโซดาเข้าอารมณ์พลัน ก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนถูกใจนานๆเจออย่าเกรงใจโถยเกลอน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา
ส่วนใหญ่ลูกปืนแตก
อ๋อคือของผมยังไม่เจอใช่ไหม
ของเรายังไม่เจอ
แล้วก็ผมอยากทราบว่าพอใจความแข็งแรงไหมฮะ
แข็งแรงนี่แน่นอนลูกค้านี่
ครับ ถ้ามีอะไรแล้วแจ้งได้นะฮะเพราะผมพร้อมพัฒนาช่วยเหลือ
เพราะ
ทำให้ตัวเองก้าวไปอีกจุดหนึ่ง
เราขายตรงนี้เนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บเราขายอะไรด้วยไง
ครับ อ่า
ลูกค้าก็จะมาเราก็จะได้เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยแล้วลูกค้าดูอ๋อ
อ๋อ
ไอ้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ่า
แต่เราไม่บอกว่าค่ายอื่น
ครับผม
แต่ของเรายังไม่มี
อ่าโอเค <laughs> เออ
ของเราก็ปล่อยไปลูกค้าก็ทำทุกวันน่ะ
โอเคโอเค
แต่ค่ายอื่น
ครับ
เจอลูกปืน บ่อยมาก
ผู้ใหญ่เป็นคนที่ค้าขายแบบว่าเรียกว่ามีจิตเมตตาด้วยคือเอากำไรแค่พอได้มีงานทำ
แค่พอมีกำไรเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
เราถ้าเราไม่เอาแพงนะลูกค้าก็ต้องมาเอาของเรา
ใช่ฮะ
ใช่ไหมมันให้กำไรมากเกินเนี่ย
เราเล่นจำนวน นะจำนวนเนาะ
เสร็จแล้วปุ๊บเราขายอะไรด้วย
อ่าขายอะไรด้วย
มันยังไม่ครบ
อันนี้สำคัญเนี่ยหลากหลาย
หลากหลาย
<laughs> นักธุรกิจจริงๆ <laughs> ฮะอันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่อย่างสูง <laughs>